พวกเราที่มันมีปัญหาเนี่ย หรือว่าทำให้เราเดือดร้อน เพราะเราแบบ ไม่ค่อยรู้จักความเหมาะสม ไม่รู้จักว่าอะไรควรไม่ควร ไล่ตั้งแต่ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรดีอะไรชั่ว เราควรอยู่ในฐานะไหน ควรพูดอย่างไร ควรทำอย่างไร ในความเหมาะสม เมื่อเราไม่รู้จักตนเองไม่รู้จักความเหมาะสม เวลาเราไปทำอะไรมันก็ทำให้เกิด ปัญหา ทำให้เกิดความแบบ ผิดพลาด คนอื่นก็ดีเราก็ดีไปมาก็เลยอยู่ร่วมกันแบบลำบาก เพราะเราไม่รู้จักตนเองหรือว่าไม่เข้าใจว่าควรอยู่ใน อยู่ในฐานะไหน ในตำแหน่งในหน้าที่ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยดูตนเองให้มากๆเพราะถ้าเรารู้เข้าใจ ในความเป็นตนเอง เวลาเราจะไปวางเนื้อวางตัว เวลาเราจะกระทำอะไรมันก็จะเหมาะสม อันนี้เป็นหลักการปฏิบัติที่ที่สำคัญมากเลย